ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศ Czech Republic นะครับ ผมว่าหนึ่งเทรนด์ที่กำลังมาแรงนะครับ คือการท่องเที่ยวแบบกึ่งธรรมชาติ เขาออกแบบสถานที่นี้มาเนี่ยเพื่อที่จะได้มีสถานที่ที่คนสามารถมาดื่มด่ำกับธรรมชาติการตกปลาในทะเลสาบกึ่งธรรมชาติของเขาทั้งหมดนี้นะครับมีเพียง สิบเจ็ด จุดเท่านั้นนะครับในพื้นที่ถึง ยี่สิบห้า เฮกตาร์นะครับที่นี่นะครับคือ Katlov Lakes และ Katlov Homes รีสอร์ทตกปลาที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบเครื่องเดี๋ยวพาไปดู อากาศดีสาระสวัสดีครับผมว่าหนึ่งเทรนด์ที่กำลังมาแรงนะครับคือการท่องเที่ยวแบบกึ่งธรรมชาติต้องใช้คำว่ากึ่งเพราะบางคนเนี่ยอาจจะอยากไปเจอธรรมชาติแบบที่พวกผมไปนะครับแต่ยังอยากได้สถานที่ที่แบบเออสบายอ่ะนอนสบายมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบมี Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยเมื่อเป็นที่มาที่ทำไมตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยก็เริ่มมีพวกสถานที่แคมปิ้งและ glamping นะครับแล้วก็แน่นอนรีสอร์ทตกปลาหลายคนอาจจะมองว่าผมอยู่ที่ไหนประเทศไทยหรือเปล่าตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศ Czech Republic นะครับอาจจะไม่คุ้นหูกันคือประเทศที่มีเมืองหลวงชื่อว่าปรากนั่นเองนะครับที่นี่นะครับคือ Katlov Lakes และ Katlov Homes นะครับ Katlov Lakes นะครับเป็นรีสอร์ทตกปลาที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเสมือนอยู่ในป่าเลยโดยมีทะเลสาบให้เราเลือกตกปลาได้ถึง สาม ทะเลสาบนะครับพื้นที่รวมกันกว่า สองร้อยห้าสิบ ไร่ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจองมาตกปลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะมาแบบแนวแคมปิ้งหรือว่าจะจองที่พัก Katlov Homes ก็ได้เช่นเดียวกัน ราคาเริ่มต้นเพียงหลัก สองพัน กว่าบาท บริการที่นี่นะครับมีร้านอาหารตั้งอยู่ตรงกลางที่เราสามารถมาทานอาหารได้ และยังมีไกด์ท่องเที่ยวเมืองคุนทาโฮราที่เราสามารถว่าจ้างเพื่อที่จะพาเราไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามแห่งประเทศ Czech Republic ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ตอนนี้นะครับเราได้ขับรถมาประมาณชั่วโมงกว่าๆจากสนามบินของเมืองหลวงปรากนั่นเองนะครับที่ประเทศ Czech Republic เนี่ยเส้นตรงมาตลอดเลยนะครับแล้วก็มาถึงที่นี่ Katlov Lakes นะครับสถานที่ที่เนี่ยผมได้รับคำเชิญมาจากคุณเยคอบแวกเนอร์ฉายาแวกเนอร์เขาเพราะเขาทำแบรนด์อุปกรณ์ตกปลาเป็นเจ้าของรีสอร์ทนี้ด้วยแล้วก็เป็นพิธีกรตกปลาเคยไปอยู่ช่องใหญ่ระดับโลกเช่น National Geographic มาแล้วนะครับนำเสนอการตกปลาขนาดยักษ์เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการตกปลา trophy ไม่ว่าจะเป็น carp fishing ของยุโรปหรือว่าพวกปลาดุกเวลส์นั่นเองนะครับเขาออกแบบสถานที่นี้มาเนี่ยเพื่อที่จะได้มีสถานที่ที่คนสามารถมาดื่มด่ำกับธรรมชาติการตกปลาในทะเลสาบกึ่งธรรมชาติของเขาผมใช้คำว่ากึ่งธรรมชาติเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นทะเลสาบที่ถูกสร้างขึ้นมาปลานำมาปล่อยก็จริงแต่ไม่ได้มีการให้อาหารนะครับขนาดของทะเลสาบเนี่ยใหญ่พอที่ปลาสามารถอยู่ในระบบนิเวศเขาเองได้ตอนนี้ผมได้มาพักในที่พักของเขานะครับ Katlov Homes ครับจะมีเป็นเขาเรียกว่า Family Cottages นะครับก็คือเหมือนกระต๊อบที่ครอบครัวอยู่ได้นะครับพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมีแค่สี่หลังให้เลือกแต่คำว่ากระต๊อบเนี่ยผมว่ามันดูมันดูไม่สมศักดิ์ศรีกับสิ่งนี้เลยเพราะว่าสถานที่เนี่ยค่อนข้างสวยมาก option การที่คุณจะจองมาตกปลาเนี่ยก็มาแคมปิ้งเฉยๆก็ได้แต่ถ้าคุณอยากพักสบาย ต้องที่นี่เลยนี่จากภาพด้านหน้านะครับ ต้องบอกว่าผมชอบเรื่องของดีไซน์มากนะครับ จะมีความ European นะครับผสมกับความอเมริกัน สีของไม้ที่เลือกใช้เนี่ยทำให้บ้านมันดูอบอุ่น ดู cozy ต้องบอกว่าประเทศ Czech Republic เองเนี่ยเป็นประเทศที่อากาศก็ค่อนข้างกึ่งร้อนกึ่งหนาว ช่วงหน้าร้อนเนี่ยขึ้นไปสูงสุดที่เราเจอเนี่ยก็ประมาณสัก สิบแปด องศา อาจจะมีไปเฉียด ยี่สิบ นิดนึง แต่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็ค่อนข้างหนาวใช้ได้เลย การที่มีบ้านที่สร้างมาจากไม้อย่างเงี้ยมันจะช่วยคุมอุณหภูมิได้ค่อนข้างดีมากนะครับ แต่ด้านในเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูเนียบมากๆ เดินเข้ามานะครับอย่างที่เห็นเนี่ยบ้านดูสะอาดตาค่อนข้างมากนะครับ มีการใช้สีไม้หลายสีตัดกับวัสดุหินนะครับ สีดำผมชอบมากเลยที่ว่าเขาคิดมาแล้วว่าสถานที่ที่เรามาเนี่ยข้างนอกมันเป็นกึ่งป่า เป็นบ่อปลาที่เราจะต้องไปแคมปิ้งไปนั่งเฝ้าตกปลากัน ต้องบอกนะครับว่าการตกปลาที่นี่เนี่ยจะเป็นแนวแบบตกน้ำจืดตีเบ็ดแล้วนั่งเฝ้านานๆ บางทีเราไปตากฝนเจอลมเจอกิ่งไม้อะไรตัวกระเปื้อนเนี่ยวัสดุที่เลือกใช้นะครับแต่ละอย่างเนี่ยคือดีไซน์มาให้ทำความสะอาดง่ายที่สุดนะครับไม่กักกลิ่น ถ้าเกิดเราดีไซน์บ้านแล้วไม่ได้คำนึงเรื่องนี้เนี่ยสมมติเข้ามาปุ๊บเจอโซฟาอะไรต่างๆ ที่อาจจะดูดซึมกลิ่นหรือความเปื้อนที่เราไปเจอข้างนอกมาได้เนี่ยบ้านจะเละไวมาก แต่ที่เนี่ยผมว่าทำออกมาได้ดี มีที่เรียกว่า info ให้นะครับเป็น map ของทะเลสาบ อันนี้นะครับกลับมาตรงชั้นล่างนะครับ เดินเข้ามานะครับจะมีห้องโถงที่เป็นห้องกินข้าวไปในตัวนะครับ วัสดุเก้าอี้เนี่ยก็เบายกย้ายง่าย แล้วก็ไม่เปื้อนง่ายนะครับทำความสะอาดง่าย ซึ่งตรงนี้เนี่ยแน่นอนสไตล์สาระตั้มเราอดดูครัวไม่ได้ ผมชอบดีไซน์ครัวมาก คือไม่ใช่ kitchen walk around หรือครัวใหญ่อะไร แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเครื่องครัวเขาเนี่ยถูกซ่อนอยู่ในพื้นที่ดูเรียกว่ากระชับดูสะอาด อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ เปิดก่อนเลยนี่ตู้นี้เปิดออกมา เอ้า ตู้เย็นเฉย ก็เป็นตู้เย็นขนาดกลางนะครับ สามารถใส่วัตถุดิบต่างๆ ตรงนี้เนี่ยเขามีร้านอาหารหนึ่งร้านอยู่ในรีสอร์ทนะครับ แต่จะเน้นการทำพิซซ่าทำอาหารแบบ comfort food ง่ายๆ ดังนั้นเนี่ยผมก็แนะนำใครมาเที่ยวที่นี่เนี่ยก็ขับรถไปข้างนอกไปซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆซื้อของมาทำตรงนี้เอง ระบบทำอาหารนะครับก็เน้นง่ายไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่เตาแก๊ส แต่ว่าเป็นเตา induction นะครับก็มีความ safety สูง ก็เวลาไม่มีเตาอยู่เนี่ยมือไปโดนก็จะไม่เป็นอันตรายนะครับนี่ตรงนี้สามารถเปิดไฟในเวลาการทำอาหาร แล้วก็มี hood ดูดกลิ่นที่พลังค่อนข้างแรงใช้ได้เลยล่ะนี่ เตาอบนะครับ interface ใช้ง่ายดูทันสมัยด้านในเนี่ยก็พื้นที่กว้างขวางสามารถอบไก่อบสเต็กชิ้นใหญ่ๆได้เลยนะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะใช้ความร้อนมาจากองศาไหนบ้างก็อุณหภูมิขึ้นไปสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ องศา นี่เครื่องครัวเขามีให้ใช้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหม้อกระทะต่างๆ นานานะครับผมรวมไปถึงจานชาม ถ้วยเขียงนะครับ ช้อนส้อม ที่เปิดขวดที่เปิดกระป๋องมีครบเครื่องเลยนะครับ มีเขียงตรงนี้เนี่ยที่ผมชอบดีไซน์ที่เขาออกแบบไว้ให้ด้วยเช่นเดียวกัน การตกแต่งด้านบนนะครับก็เป็นผมใช้คำว่า practical furniture แล้วกัน คือเหมือนว่าสิ่งตกแต่งที่เราสามารถใช้ได้จริง ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง press ชากาแฟนะครับอ่าเครื่องใส่พริกไทย สามารถเอาเครื่องเทศเรามาใส่เองนะครับ มีแก้วต่างๆ ที่เราเอาไปใช้ outdoor หรือใช้ใน indoor ตรงนี้ ซิงค์ล้างจานพร้อมถังขยะด้านล่างถึง สอง จุดนะครับให้เลือกใช้ มีที่ใส่น้ำดื่มนะครับที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ สามารถไปทั้งน้ำเย็นน้ำร้อนได้สะดวกสุดๆ ที่กดกาแฟแบบอัตโนมัตินะครับเราสามารถใช้กระปุกตรงนี้เนี่ยใส่เอสเปรสโซ่เข้าไปนะครับ เปิดล็อกปึ๊บ แล้วก็ใส่เข้าไปก็ปิดแล้วก็คุณสามารถมีกาแฟสดกินตอนเช้าได้เลยนะครับ ง่ายมาก แล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับ อันนี้สะดวกที่สุดเพราะว่านี่ในลิ้นชักนี้มีที่ล้างจานอ่าเราก็แค่กดปุ่ม start ใส่แก้วใส่ชามของเราเข้าไป ปิดเครื่องปุ๊บ เอาตรงนี้เนี่ยเขามีไว้ให้นะครับ นี่จะเป็นน้ำยาในการใช้ล้างเรียกว่าครบเครื่องจริงๆ สิ่งเดียวที่ผมยังสังเกตว่าในเรื่องอำนวยความสะดวกเนี่ยที่ยังไม่มีอาจจะเป็นเครื่องซักผ้านะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเตรียมเสื้อผ้าตัวเองมาเยอะหน่อยนะครับผมแต่ว่ามาแคมปิ้งนะเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกมาดูส่วนอื่นของบ้านดีกว่านะครับ มาฝั่งนี้เนี่ยมีโซฟานั่งเล่นนะครับแล้วก็กระจกแนวยุโรปนะครับก็คือจะเป็นบานขนาดใหญ่เนี่ยที่ทำให้เราสามารถรับแสงอาทิตย์จากด้านนอกนะครับทำให้ค่อนข้างโปร่งทำให้บ้านดูไม่แคบไม่แออัดเกินไปนะครับต้องบอกว่าที่เนี่ยไม่มีเครื่องปรับอากาศเท่าที่ผมสังเกตนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกขนาดหน้าร้อนเนี่ยอากาศก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น ดังนั้นไม่จำเป็นแค่เปิดหน้าต่าง มีต้นไม้เยอะขนาดนี้ลมเย็นๆโชยมาก็เคลิ้มหลับนะครับนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องพักหน่อยดีกว่านี่เราจะมีห้องนอนทั้งหมด สอง ห้องนะครับก็จะมีห้องด้านบนกับห้องด้านล่างตรงนี้ ห้องด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีพื้นที่เตียงอยู่ สอง เตียงนะครับซึ่งสามารถแยกเป็น สอง เตียงเผื่อนอนแยกกัน หรือจะกระชับให้กลายเป็นเหมือนเตียง king size ขนาดใหญ่ หนึ่ง เตียงก็ได้ มีลิ้นชักที่เก็บของครบเครื่องนะครับเอ๊ะก็ผมได้พูดหรือเปล่าว่าที่เนี่ยมี Wi-Fi นี่มีรีโมทในการปรับ Wi-Fi แล้วก็สำหรับหลังที่ผมอยู่เนี่ยมันมีจุดตกปลานะครับที่อยู่ข้างหน้าเลยนะครับที่เราสามารถไป carp fishing ได้ Wi-Fi ถึงใครมาเนี่ยบอกว่าตรงนี้ <laughs> สะดวกมาก นั่งเฝ้าปลาไปนั่งเล่นอินเทอร์เน็ตไปทำงานได้ไม่เสียงานนะเบื่อก็สามารถ stream content ดูออนไลน์ได้นะครับ จะดูช่องผมก็ได้ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ความ modern ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะว่าการ control ไฟที่เนี่ยเป็นระบบ touch นะครับที่เราสามารถกดตามได้ ผมว่าเป็น interface ที่ใหม่และน่าสนใจมาก สมมติว่าเราจะเปิดขององศาไหนเขาจะบอกของแต่ละห้องไว้เสียดายผมอ่านไม่ออกแต่ว่าสมมติว่าเรากดจิ้มนิ้วไปเนี่ยก็ขยับมาหนึ่งฝั่งเนี่ยมันก็จะมีไฟเปิดหนึ่งส่วน กด สอง ทีไฟจะเปิดทั้งหมด กด สาม ทีไฟจะปิดทั้งหมดนะครับ ก็มีหลายจุดที่เลือกใช้ได้นะครับผมที่สามารถ control ทางบ้านได้เลยเรามาดูตรงห้องน้ำกันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้เป็นชั้นวางของนะครับ เหมือนเดิมยังคุมโทนสีไม้ ด้านในเขาจะใช้ไม้ที่สีสว่างกว่าด้านนอกนะครับ เพื่อที่ทำให้พื้นที่เนี่ยมันดูไม่อึดอัด เหมือนเดิมครับ เดินเข้าไปในห้องน้ำไปดู interface ไฟนะครับ ผมชอบดีไซน์ตรงที่มันเป็นพื้นหินอีกแล้วนะครับ กันลื่นนะครับ แล้วก็ทำให้ทำความสะอาดค่อนข้างง่าย ราง drain นะครับ มีฝั่งส้วมนะครับ กับฝั่งที่อาบน้ำซึ่งตรงนี้ที่อาบน้ำอ่ะผมว่าเขาแอบดีไซน์มาเพื่อที่ว่าเราสามารถเอาของมาล้างในตรงนี้ได้ด้วย แน่นอนเวลาเราไปแคมปิ้งเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจอหญ้าเจออะไรอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็สามารถมาล้างตัวตรงนี้ได้สบาย มี ฝักบัวให้เลือกถึงสองแบบ มีทั้งฝักบัวแบบปกติและแบบ rain shower ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตรงซิงค์นะครับก็มีพื้นที่ วางของค่อนข้างเหลือเฟือนะครับ แล้วก็ยังมีบานหน้าต่างที่เราสามารถเปิดเพื่อระบายอากาศออกได้เช่นเดียวกันนะครับ มีการตกแต่งเป็นกระถางดอกไม้เล็กๆแล้วก็ยังมีสบู่ให้ด้วยนะครับ กับพื้นที่วางแก้วดีไซน์มาเนี่ยผมว่ามันดู modern มันดูมีรสนิยมที่ดีมากๆเลย เรียกว่าเป็นสถานที่ที่คิดมาแล้วว่าเหมาะกับการมาเที่ยวแบบครอบครัวด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันหน่อยดีกว่า นี่เหมือนเดิมนะครับ ระบบ interface เปิดไฟจากตรงนี้ได้ นี่ ว้าว ห้องโถงเล็กๆของเรานะครับ แต่ว่ายังดูสบายทันสมัย หน้าต่างนะครับเราจะสังเกตได้ว่านี่เขาจะมีจุด stop ไว้เพื่อ safety นะครับเผื่อลูกๆ หนูๆ จะซนพยายามเปิดปีนออกนอกหน้าต่างนะครับ ตรงนี้ก็ safe ไว้ แต่ว่าก็ยังเป็นบานใหญ่ที่ทำให้มันค่อนข้างโปร่ง แล้วก็พอเปิดในองศาเนี้ยอากาศถ่ายเทง่าย ไม่ต้องมีที่ปรับอากาศก็โอเค ตรงนี้นะครับขึ้นมาชั้นบนเนี่ยเรามีพื้นที่เก็บของอีกเพียบเลยนะครับปลั๊กไฟฟ้าสำหรับ Wi-Fi แล้วก็ด้านหลังของทีวี แต่เราสามารถเอาของมาวางเพิ่มได้ มีโซฟากับจอทีวีนะครับแบบ flat screen นะครับที่เราสามารถนั่ง relax ได้หลังจากออกไปตกปลามาอาบน้ำมาสบายๆก่อนเข้าห้องนอนก็มารวมตัวดูทีวีกันได้ มีพรมขาวนะครับเป็น accessory ทำให้เบาบางสบายตาด้วยแล้วตรงนี้เนี่ยเขาวางผ้าเช็ดตัวให้เราใช้เต็มเลย ก็ไม่ต่างจากมานอนรีสอร์ทโรงแรมดีๆเลยอ่ามีเก้าอี้เสริมนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วยังมี beach towel นะครับผ้าเช็ดตัวสีน้ำตาลที่เราสามารถเอาไปใช้ในพื้นที่ outdoor ด้วยได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู master bedroom กันหน่อยดีกว่า Master Bedroom นะครับก็พื้นที่ยังเป็นระบบกึ่ง High Ceiling อย่างที่เห็นเช่นเดียวกันนะครับก็คือเขายังทิ้งพื้นที่ Space ด้านบนนะครับถ้าไม่อากาศไม่ร้อน เราไม่มีเครื่องปรับอากาศ แต่สิ่งที่ทดแทนมาเนี่ยคือพื้นที่ตรงนี้ทำให้อากาศร้อนเนี่ยลอยขึ้นข้างบน เราเปิดหน้าต่างตอนเช้านะครับก็มีลมเย็นเบาสบายเข้ามา ระบบม่านก็ค่อนข้างดีนะครับถ้าเกิดเราเอาม่านขึ้นไปผูกเนี่ยมันก็ค่อนข้างมืดสนิทผมทดลองดูแล้ว นอนสบายนะครับส่วนถ้าเกิดเราอยากที่จะเปิดรับแสงแดดเนี่ยม่านก็อยู่ตรงฝั่งหัวพอดีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้แสงอาทิตย์เข้ามาเนี่ยก็ทำให้ห้องเนี่ยสว่างขึ้นและดูโปร่งขึ้นเช่นเดียวกัน มีไฟ headlamp ที่เลือกใช้ได้ สอง อันนะครับแล้วก็มีตู้เก็บของทางฝั่งนี้ด้วยนะครับที่เราสามารถใส่เสื้อผ้าได้ ฝั่งนี้นี่เรายังมีเป็นเรียกว่าเป็นพื้นที่สำหรับเลี้ยงเด็กนะครับว่าตรงนี้ก็ยังเป็นราวแขวนเสื้อผ้าเล็กๆเป็นอะไรที่ค่อนข้างมินิมอลแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยยังดูแพงดูมีระดับอยู่ถือว่าครบเครื่องจริงๆนะครับกับสถานที่ของ Katlov Homes เนี่ยตรงนี้เนี่ยมาเนี่ยแค่มาพักตรงนี้แล้วดื่มด่ำกับธรรมชาติคุณไม่ต้องตกปลาก็ได้ ผมว่าคุณก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับผมทำอาหารกินกับที่บ้าน นั่งชิล ดื่มด่ำกับต้นไม้ที่เขียวชอุ่มทั้งหมดพื้นที่ตรงนี้เลยก็พื้นที่ค่อนข้างใหญ่บางคนก็มาปั่นจักรยานกันบางคนก็มาเดินเล่นนะครับเอาหมามาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยใครติดตามช่องผมเรื่องตกปลาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญไม่ได้มาตกกันเรื่อยแน่นอนที่เนี่ยเป็นการตกปลาที่จริงจังและอย่างที่บอกคือด้วยพื้นที่ของทะเลสาบที่ใหญ่มากเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่มีปลา trophy ระดับโลกที่ผมเองก็มาตามหาที่นี่รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมเลยไปกันครับอันนี้นะครับเดินออกมาด้านนอกบ้านเพียงประมาณสัก สิบ เมตรได้มั้งเราก็จะถึงจุดตกปลาแล้วนะครับต้องบอกว่าอันนี้ต้องจองแยกกันนะจองก่อนที่นี่เนี่ยระบบการตกปลาของเขาเนี่ยคือมันจะเป็นทะเลสาบนะครับมีสองฝั่งอย่างที่บอกมี Katlov Lake นะครับแล้วก็ Pohan Lake นั่นเองนะครับฝั่ง Katlov เนี่ยจะเป็นทะเลสาบ carp fishing นะครับอ่าก็เป็นเกมกีฬาตกปลาที่ชาวอังกฤษชอบและตอนหลังโด่งดังไประดับโลกจนมีวงการของตัวเองเด่นยังไงเนี่ยไปชมได้ที่คลิปที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวผมทำรีวิวออกมาให้ดูด้วยแต่โอเคมาเรื่องทะเลสาบต่อนะครับจุดตรงนี้เขาจะเรียกเป็น position นะครับจะมีตัวเลขติดอยู่ทะเลสาบ Katlov เนี่ยจะมีทั้งหมดสิบเจ็ด position ก็คือจุดที่เราสามารถมาแคมปิ้งได้คุณจองหนึ่งทีนะครับใน rate ราคาเท่านี้เนี่ยคุณสามารถอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็สามารถจองล่วงหน้าได้ว่าจะมากี่วันจะจองคู่กับบ้านก็ได้หรือจะไม่จองบ้านพักก็ได้นะครับสามารถมานอนแคมป์อย่างบางกลุ่มที่เขาอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็คือนอนที่จุดตกปลาไปเลยตรงนี้ก็สามารถมาปูแคมป์ทำอาหารทำอะไรได้เต็มที่เลยแต่ก็มีกฎเกณฑ์ของเขาอันนี้สามารถปรึกษากับทางผู้ดูแลไกด์ของทะเลสาบได้นะครับทั้งหมดนี้นะครับมีเพียง สิบเจ็ด จุดเท่านั้นนะครับในพื้นที่ถึง ยี่สิบห้า เฮกตาร์นะครับซึ่งก็โอ้โหทะเลสาบใหญ่จำนวนคนตกปลาน้อยนะครับเพื่อให้ความส่วนตัวความ private สูงนะครับต้องบอกว่ามันสำคัญมากเพราะว่าเวลาเราไป carp fishing เนี่ยเราต้องตีเบ็ดค่อนข้างไกลมากนะครับซึ่งอาณาเขตที่เราจะอ่อยเหยื่อไว้เนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญดังนั้นเนี่ยเราไม่อยากให้ใครมายุ่งส่วน Pohan Lake ก็เช่นเดียวกันนะครับยิ่งไปกว่านั้นอีกเพราะว่าถึงทะเลสาบจะเล็กกว่านะครับพื้นที่ประมาณเท่านี้เนี่ยแต่เขายังมี position ให้ตกปลาเพียงสามจุดเท่านั้นแล้วเชื่อไหมครับตรงนั้นเนี่ยมีปลาเหยียบร้อยกิโลกรัมแล้วยังมีปลาทองคำเป็นปลาดุกทองคำที่ผมเองก็ตั้งใจมาตามหาด้วยอันนี้ก็ต้องรอชมนะครับอ่าก็คร่าวๆประสบการณ์ตกปลาสามารถเลือกหลากหลายได้นะครับอุปกรณ์เขาแนะนำให้เอามาเองแต่ว่าเราสามารถเช่าอุปกรณ์ที่นี่ได้และถ้าคุณไม่มั่นใจในเรื่องของการตกปลาเนี่ยเขายังมีไกด์นะครับอย่างผมเองเนี่ยก็มีไกด์ช่วยดูแลเพราะผมไม่เคยตก carp fishing หรือ cat fishing มาก่อนเลยในชีวิตเราสามารถจ้างไกด์ดูแลเราได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับจ้างหนึ่งวันเนี่ยเขาจะอยู่ดูแลเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนอะไรให้ทั้งคืนเลยนะครับโหดมาก อ่าฟังผมโม้มาเยอะแล้วว่าตกปลาที่นี่ดีนักดีหนางั้นผมเอาภาพน้ำจิ้มตอนที่ผมตกปลาที่นี่มาให้ดูสักหน่อยละกันไปชมกันครับ เฮ้ย เชี่ย ไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วพี่มาแล้ว
โอ้ยติดเรือติดเรือติดเรือ ย้อนผมว่าย้อน โอ้ยมาพี่ โอ้ย
อือหือ อือหือ
โอ้ย ไอ้ด้ามเหล็กไปไหนวะ
อยู่ข้างๆเก้าอี้ผมอะ
โอเค ไม่แล้ว จะเข้าใต้เหยื่ออย่างเดียวเลย โอ้ย มาครับมาครับมาครับ เดี๋ยวต้องพยายามมุดคันอื่นไป เฮ้ยใช่ใช่ปลาเผือก ใช่ปลาดุกทองคำที่เราตามหาป่ะครับเนี่ย ตัวขาวๆ ไม่ออก ต้องมุดอย่างเดียวเลย ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ใช่ปลาดุกทองคำหรือเปล่า อ่าถือว่า teaser คร่าวๆนะ แต่ยังไม่ spoil แล้วกัน รอติดตามชมจะเอามาเล่าเต็มๆแบบมหากาพย์สุดๆให้ดู กด subscribe รอไว้นะครับ เดี๋ยวมีคลิปให้ดูในอนาคตแน่นอน อ่ะเรียบร้อยนะครับก็นี่แหละครับคือ Katlov Homes และ Katlov Lakes นะครับ อันนี้ต้องให้เครดิตคุณยาขอบแวกเนอร์อีกรอบนะครับ ที่เชิญชวนผมมานะครับ แล้วก็สร้างสรรค์สถานที่แบบนี้ ผมชอบดีไซน์ที่มันเอาความ modern นะครับ ความสะดวกสบายของรีสอร์ทแนวแบบ outdoor เนี่ยมาอยู่กับการตกปลาที่ตั้งใจทำจริง ๆ ปลาที่นี่เนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลาย แล้วก็น่าสนใจ ผมว่าใครอยากลองทำรีสอร์ทแนวนี้เนี่ยไปหาพื้นที่ที่ต่างจังหวัดดีๆที่ไทยเนี่ยทำที่พักดีๆ แล้วก็หาแหล่งน้ำที่มันกึ่งธรรมชาติที่มีปลาธรรมชาติเข้ามาด้วยเนี่ยมันก็น่าจะน่าสนใจมากๆ นั่นเองนะครับยังไงก็อีกรอบนึงนะครับ ขอบคุณทาง Katlov Lakes และ Katlov Homes นะครับ เดี๋ยวผมขึ้น contact ไว้ให้ ที่ให้พวกผมได้มาถ่ายรีวิวได้มาท่องเที่ยวที่นี่ก็ต้องขอบคุณคุณเยคอบแวกเนอร์นะครับแล้วก็ทีมงานที่ช่วยดูแลพวกผมเช่นเดียวกันสำหรับทริปนี้เนี่ยผมน่าจะกลับกับ Czech Republic แล้ว หลังจากนี้เนี่ยน่าจะมีไปทำอะไรอย่างอื่นที่อื่นอีกมากมายเลยใครอยากเห็นคอนเทนต์แบบไหนทำอะไรคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับพยายามหาเรื่องของสาระปนความสนุกเนี่ยมานำเสนอให้พวกเราได้ดูทุกครั้งนะครับพูดเยอะละก็เดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้าแล้วกันอย่าลืมกด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย หรือว่าจะแนะนำสปอนเซอร์มาเข้ารายการเรานะก็ยินดีนะครับผมไว้เจอกันใน อี พี หน้า สวัสดีครับ